โอ้ท่านผู้ชมนี่มาดูครับนี่มันคืออะไรพี่นี่ครับอู้ท่านผู้ชมนี่มันรูอะไรเนาะนี่รูจออู้รูอะไรนี่ท่านผู้ชมนี่มันเป็นหินนะเนี่ยแล้วมันมีรูด้วยอู้ดูครับรูยังใหญ่เลยหนึ่งหนึ่งนิ้วชี้ผมนี่ครับอู้อู้ดูครับรูครับเออเจอรูแปลกครับนี่เอาอู้อู้ท่านผู้ชมมันลึกมากเลยหย่อนหินลงไปท่านผู้ชมอู้ดังกรอกเลยท่านผู้ชมลึกมากเลยนี่มันคือรูอะไรนี่ยูเอาฟังอีกทีอู้มันรูอะไรท่านผู้ชมนี่ครับมันเป็นหินนะเนี่ยอู้ดูครับเดี๋ยวถ่ายมุมสูงให้ดูอู้ท่านผู้ชมนี่ครับมันเป็นรูอะไรเดี๋ยวเอาก้อนนี้หย่อนลงไปโอ้ท่านผู้ชมลองฟังดูเด้ออู้นี่มันรูอะไรใครรู้จักแนะนำมาด้วยอยากรู้เหมือนกัน